เมื่อสี่สิบกว่าปีก่อน นะมีกลุ่มผู้ใฝ่ธรรมกลุ่มหนึ่ง ชื่อว่ากลุ่มศึกษาและปฏิบัติธรรม กลุ่มนี้ก็ มีความแข็งขันมากนะ ในการ ชักชวน คนหนุ่มสาว ไป เจริญสติที่วัดสนามในบ้าง ไป ทำสมาธิภาวนาที่สวนโมกบ้าง ตอนหลังก็ พามิตรสหายมาปฏิบัติธรรมที่สุกโต แล้วก็ เป็นกำลังสำคัญกลุ่มหนึ่งเลยนะในการอุปถัมภ์สุกโตในเวลานั้นซึ่ง ตอนนั้นก็กันดารลำบาก แต่ว่าน่าเสียดายที่ประธานกลุ่มอายุสั้นนะ เสียชีวิตตั้งแต่อายุแค่สามสิบกว่าๆสามสิบห้านะ เพื่อนฝูงก็เลย ร่วมกัน ออกทุนสร้างศาลาน้ำ ศาลาน้ำสุกโตนี่ก็ เกิดจากญาติมิตรนะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคุณวุฒิชัยนะ สิริศักดิ์สิริผล ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม แต่ประเด็นที่จะพูดวันนี้เนี่ยนะ ไม่เกี่ยวกับกลุ่มนี้โดยตรง ที่อยากจะพูดคือว่าเมื่อสักสี่สิบปีก่อนเนี่ยคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเป็นคำที่ ไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ อาจจะ รู้จักบ้างในกลุ่มคนที่สนใจเรื่องการ เข้าวัดทำสมาธิภาวนาเจริญสติ ซึ่งก็ตอนนั้นก็ กลุ่มไม่ใหญ่ ต่างจากเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นี่คำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นคำที่แพร่หลาย ไปกว้างขวางกลายเป็นคำธรรมดาสามัญไปแล้ว คล้ายๆกับคำว่าทำบุญนะ ถึงแม้ว่าจะไม่แพร่หลาย มากเท่ากับคำว่าทำบุญ แต่เวลานี้นะพอพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมนะ ก็ไม่อธิบายมาก แต่มันก็เช่นเดียวคำว่าทำบุญนั้นนะ พอแพร่หลายมากๆเข้า ความหมายมันก็เรียวลง อย่างเช่นคำทำบุญเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็มีความหมายเพียงแค่ว่าการให้ทาน หรือว่าเลี้ยงพระทำบุญเลี้ยงพระทำบุญให้ทาน ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะความหมายมันก็แคบลง เหลือเพียงแค่การ นั่งสมาธิ เวลาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมก็นึกภาพนะคนนุ่งขาวห่มขาวมา เข้าวัดหรือเข้าคอร์ส มา ทำกรรมฐาน เจริญสติทำสมาธิ อาจจะมีภาพนั่งหลับตาตามลมหายใจ อันนี้ก็ถูกแต่มันไม่ถูกหมดนะเพราะว่าปฏิบัติธรรมจริงความหมายมันกว้างกว่านั้น ปฏิบัติธรรมคือการเอาธรรมะมาปฏิบัติ ให้เกิดขึ้น ที่กายวาจาแล้วก็ใจ ไอ้คำว่าธรรมะนี่มันก็ อย่างที่เราทราบนะมีความ หมายกว้างขวาง การให้ทานนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมการรักษาศีลก็เป็นการปฏิบัติธรรม ทานศีล แล้วก็ภาวนา ทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมได้ทั้งสิ้น อันนี้ก็รวมไปถึงการเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่น ก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะ เป็นธรรมะที่ชื่อว่าอัตถจริยา อัตถจริยานี่ก็เป็นหนึ่งใน สังขาวัตถุสี่ การพูด ด้วยวาจาที่สุภาพ นุ่มนวลอ่อนน้อมปรารถนาดีนี่ก็หรือเรียกว่าปิยวาจานี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรม งั้นถ้าเข้าใจ ธรรมะในความหมายเนี่ยการปฏิบัติธรรมนี่มันก็ มีความหมายกว้างมาก ไม่จำเป็นต้องนุ่งขาวห่มขาว ไม่จำเป็นต้องมาวัด ไม่จำเป็นต้องเข้าคอร์ส หรือว่านั่งหลับตาก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ ที่จริงเนี่ยถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย เวลาเราทำงานเนี่ยถ้าเราทำงานอย่างมีสติ ทำงานด้วยความใส่ใจ ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะ อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านก็สอนอยู่เสมอนะว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพ หรือว่าการทำงานเพื่อส่วนรวมหรือว่าการทำงานในชีวิตประจำวัน ซักผ้ากวาดบ้าน หรือว่าทำครัว ก็เป็นการปฏิบัติธรรมได้ถ้าว่าเราเอาใจใส่ลงไปในงานนั้น นะ เอาใจใส่ลงไปในงาน ไม่ได้ทำสักแต่ว่าทำเนี่ยงานนั้นมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมคือเป็นการเจริญสติ หรือว่าเราทำอะไรก็ตามด้วยความรู้สึกตัว นั่นก็ปฏิบัติธรรมนะ อย่างที่พระเจ้าได้สอนนะว่าเนี่ยให้ทำความรู้สึกตัวเวลาเดินไปข้างหน้า ถอยข้างหลัง เหลียวซ้ายแลขวาเวลา คู้หรือเหยียดอวัยวะ เวลาครองจีวรสะพายบาตรผ้าสังฆติ หรือถ้าเป็นฆราวาสก็ แต่งเนื้อแต่งตัว ถ้าทำด้วยความรู้สึกตัวนั่นคือการปฏิบัติธรรมการกินดื่มเคี้ยวลิ้มแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะนะ ถ้าทำด้วยความรู้สึกตัว ไม่ปล่อยใจลอยฟุ้งเนี่ย มันคือการปฏิบัติธรรม อาจจะได้ว่าการปฏิบัติธรรมนี่มันทำได้กว้างมากทำได้ทุกที่ทุกเวลา อยู่ที่ว่าจะเป็นธรรมะ อะไร หรือธรรมะหมวดไหน ความเพียรวิริยะสติสมาธิ ขันติ สันโดษเมตตาพวกนี้ธรรมะทั้งนั้นแหละ ถ้าเรา นำธรรมะเหล่านี้มา ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน หรือว่า มาปฏิบัติในโอกาสใดตอนนั้นก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นเวลา หลายคนบอกว่าเนี่ยไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย อันนี้เขาเข้าใจผิดแล้ว เพราะเขาไปเข้าใจว่าเนี่ยมันต้อง มีเวลาปลีกตัวมาวัดมีเวลาปลีกตัวมาคอร์สเนี่ย ถ้าไม่มีเวลาปลีกตัวมาวัดไม่มีเวลาปลีกตัวมาคอร์สนี่ก็ถือว่า ก็เรียกว่าไม่มีเวลาปฏิบัติไม่ใช่ ตราบใดที่เขายังมีลมหายใจ ตราบใดที่เขายัง มีกิจทำนั่นทำนี่เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเก็บที่นอน อาบน้ำถูฟันล้างหน้า เขาก็ปฏิบัติธรรมได้ รวมทั้งถ้ามีเวลากินข้าวนะ มันก็มีเวลาปฏิบัติธรรมเหมือนกันไม่ต้องพูดถึงว่ามีเวลาหายใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าผู้คนเนี่ยทุกวันนี้อาจจะต้องเก็บตัว อยู่ที่บ้าน ไม่สามารถจะมาวัด เขาก็ยังสามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ ปฏิบัติธรรม กับชีวิตในบ้านปฏิบัติธรรม นะกับคนรอบข้าง ที่อยู่ในบ้าน นะ รวมทั้งเรียนรู้ที่อยู่กับตัวเองให้เป็นนะอันนี้ก็คือปฏิบัติธรรม คราวนี้เนี่ย นอกจากการเข้าใจความหมายของ การปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย เราจะปฏิบัติธรรมได้ถูกนะ หรือเกิดประโยชน์เนี่ยมันก็ต้องรู้ถึงวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายด้วยนะ ของธรรมะหรือของการปฏิบัติแต่ละอย่าง อย่างที่พูดอยู่เสมอนะว่าทานเนี่ยจุดมุ่งหมายของทานคืออะไรนอกจากเพื่อเกื้อกูลผู้อื่นแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นประโยชน์ท่านเนี่ย ทานยังมีจุดมุ่งหมายเพื่อ ขัดเกลาตนเองลดความตระหนี่ลดความโลภลดความยึดติดถือมั่นในทรัพย์ พูดง่ายคือลดความเห็นแก่ตัว หลายคนเนี่ยให้ทานแต่ว่าไม่เข้าใจจุดมุ่งหมาย ก็ไปหวังโชคหวังลาภนะจากการให้ทานเพราะคิดว่าให้ทานแล้วได้บุญบุญก็จะทำให้ ได้โชคได้ลาภถูกลอตเตอรี่ ก็เกิดความโลภมากขึ้นนะกิเลสไม่ได้ลดลงตัณหาไม่ได้เบาบางลง หรือว่าการรักษาศีลก็เหมือนกันนะจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อ โลภโกรธหลงนะ ลดกิเลสลดความเห็นแก่ตัว แต่ทำไปทำไปนี่บางคนนี่ ทำแต่รูปแบบนะ เคร่งครัดในศีลก็จริงแต่ว่ากิเลสไม่ได้ลดลง พอเกิดความถือตัวถือตนว่าฉัน มีศีลมากกว่าคนอื่น นะคอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่า คนอื่นมีศีลน้อยกว่าฉัน นะเกิดอาการดูถูกเกิดอาการเหยียดหยาม หรือแม้แต่ภาวนาเหมือนกันนะภาวนานี่ก็คือเพื่อ นะการลด การละ ตัวตนลดความเห็นแก่ตัวทำให้จิตสงบ แต่บางคน ภาวนาไปนะ ก็ ไปมองคนโน้นไปมองคนนี้คนรอบข้างว่า เขาไม่ภาวนาเขาไม่ปฏิบัติ นะ เกิดความรู้สึกเหยียดหยามเกิดความรู้สึกดูถูกเขา สู้ฉันไม่ได้นี่ฉันภาวนานะฉันปฏิบัติ อันนี้ไม่ถูกนะ ที่ไม่ถูกเพราะอะไรเพราะไม่เข้าใจจุดมุ่งหมายของการ ปฏิบัติ ไม่เข้าใจจุดมุ่งหมายของธรรมะที่นำมาปฏิบัติ เวลาสวดมนต์ก็เหมือนกันนะสวดมนต์เนี่ยเราสวดมนต์เพื่ออะไรนะ สวดมนต์เพื่อให้ใจมีสติ เพื่อให้เกิดศรัทธาเพื่อให้ใจสงบ ให้ใจเป็นกุศล แต่บางคนสวดไปสวดไปสวดแต่ปากนะแต่ว่า ใจลอยบ้างแล้วอันนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าขณะที่สวดไปใจก็ เกิดความ ขุ่นมัว เพราะว่าไปคอมเมนต์คนข้างๆว่าเขาสวด นะผิดผิดถูกถูกสวดเสียงดังบ้างสวดเสียงสูงเสียงต่ำบ้างไม่เข้ากัน หรือบางทีก็ไปรำคาญ นะเสียงรถยนต์เสียงหมาเห่า นะ แทนที่จิตใจจะสงบเย็นจิตใจก็รุ่มร้อนเต็มไปด้วยความโกรธหรือว่าความ เกลียดความชัง ก็สวดได้ครบนะ สวดได้เป็นชั่วโมงนะแต่ว่าใจไม่สงบ ใจไม่เป็นกุศลเลยนี่เพราะอะไร เพราะไม่เข้าใจว่าสวดมนต์เพื่ออะไร ไปเข้าใจว่าสวดแล้วนี่มันจะเกิดนะสิริมงคลเกิดความ ขลังนะ อานิสงส์ของบทสวด จะทำให้อยู่รอดปลอดภัย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สวดไปให้ได้ปริมาณเยอะๆให้ได้ร้อยแปดจบ แต่ว่าคุณภาพจิตนี่ ไม่ได้ดีเลยนะ ใจลอยหลงหรือว่า เต็มไปด้วยความขุ่นมัวความหงุดหงิดนะ หรือว่า เร่งเร้าอยากจะให้มัน ครบกำหนดร้อยแปดจบสักที อันนี้ก็เรียกว่าได้ประโยชน์จากการปฏิบัติธรรมน้อยเพราะไม่เข้าใจจุดมุ่งหมาย อันนี้รวมไปถึงเวลาไปปฏิบัติ ที่นั่นที่นี่เนี่ย ไม่เข้าใจว่า วิธีปฏิบัติที่เขาสอนกัน ในสถานที่นั้นเนี่ยจุดมุ่งหมายคืออะไร และบางทีตัวเองก็ไม่ได้เข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรด้วย บางครั้งก็อยากจะได้ความสงบ นะแต่ว่า ไปฝึกวิธีการที่ เขาเน้นสติเน้นความรู้สึกตัว นะ หรืออยากจะได้สติและอยากได้ความรู้สึกตัวแต่ไปฝึกหรือไปใช้วิธีการ ที่เน้นความสงบ นะควบคุมจิตไม่ให้คิด นะ หรือให้จิตแน่นิ่ง มันก็เกิดปัญหา ได้ผลไม่ตรงกับที่ต้องการ นะอย่างเช่นหลายคนที่มาที่นี่เนี่ย นะ ต้องการให้จิตมันสงบไม่ฟุ้งซ่านนะแต่ว่า พอมาปฏิบัติที่นี่ไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามีวิธีการที่มุ่งให้เกิดความรู้สึกตัว ให้มีสติรู้ทันความคิดเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เน้นการบังคับจิตให้สงบ หรือว่าห้ามจิต ไม่ให้คิด หรือว่าห้ามคิดนะ อันนี้ให้จิตมันคิดได้ แถมเปิดตายกมือเคลื่อนไหวด้วย อยากจะได้ความสงบอาตมาปฏิบัติแบบนี้ มันก็ผิดวัตถุประสงค์ไม่ได้ตรงกับที่ต้องการก็เกิดความหงุดหงิดไม่พอใจขึ้นมา เป็นต้น หรือเวลาแผ่เมตตาเนี่ยแผ่เมตตานี่ก็ปฏิบัติธรรมนะ แต่ว่าบางคน ก็ทำไปสักแต่ว่าทำคือว่า ได้แต่เอ่ยได้แต่กล่าวคำภาวนาคำแผ่เมตตา แต่ว่า ไม่ได้คิดเลยว่าเราแผ่เมตตาเพื่อให้ความโกรธความเกลียดมันทุเลาเบาบางลง เราไม่ได้แผ่เมตตาเพื่อส่งความปรารถนาดีให้กับคนที่เรารัก แต่ว่าแม้กระทั่งคนที่เราโกรธคนที่เราเกลียดคนที่เราชังอ่ะ เราก็แผ่ความปรารถนาดีไปให้ มันเป็นวิธีที่จะบรรเทาความโกรธความเกลียดความพยาบาท เพราะฉะนั้นถ้าจะแผ่เมตตาให้ได้ผลนะก็ต้องนึกถึงคนเหล่านี้ด้วย นึกถึงคนที่เขา ขุ่นข้องหมองใจกับเรานึกถึงคนที่เราผิดใจกับเขา เห็นหน้าเขาเอาแล้วก็แผ่เมตตาไปให้ ไม่ใช่แค่ปากว่าไปเปล่าๆๆแต่ว่า ใจนี่ไม่ได้ น้อมนึกไปในทางที่มันจะช่วยให้ ความโกรธความเกลียดความ คับแค้นความพยาบาททุเลาเบาบางลงเลย นอกจากรู้จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมหรือจุดมุ่งหมายของธรรมแต่ละข้อแล้วเนี่ย การปฏิบัติธรรม มันจะให้ผลดีได้มันต้อง ทำถูกที่ถูกเวลาด้วยนะ ทำถูกที่ถูกเวลา นะ ถ้าทำผิดที่ทำผิดที่ผิดเวลานี่นอกจากไม่ได้ประโยชน์แล้วบางทีเกิดโทษด้วย เช่นนะขณะที่เดินข้ามถนนนะก็สวดมนต์ไปด้วย นะ หรือว่าขณะที่ เดินข้ามถนนซึ่งมีรถพลุกพล่านนะก็ ทำสมาธิ ให้จิตแนบแน่นนะอยู่กับเท้าอยู่กับลมหายใจ ไอ้แบบนี้นี่มันก็ผิดที่ผิดเวลานะ เพราะว่าเวลาข้ามถนนเนี่ย สิ่งที่ควร ทำก็คือการเจริญสติ มีสติในขณะที่ข้ามถนนมีความรู้สึกตัว รู้ทันความคิดที่มันพาจิต ออกจาก ความรับรู้ ขณะที่กำลังข้ามถนน นะเนี่ยรู้ในแล้วก็รู้นอกรู้นอกคือรู้ว่ารถ แล่นผ่านมาไหมถนนโล่งไหม เราเจริญสติรู้ในนะรู้ทันความคิดไม่ให้ความคิดมันพาจิตของเราออกไป จนลืมเนื้อลืมตัว แล้วก็รู้นอกคือรู้ว่าถนนโล่งไหมเราก็ ข้ามถนนได้สะดวกปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติธรรมผิดที่ผิดเวลานะไปสวดมนต์ ขณะที่ข้ามถนน หรือว่าไปทำสมาธิ นะอยู่กับคำบริกรรมขณะที่ข้ามถนน เกิดอุบัติเหตุรถชนมา จะมาบ่นว่านะทำไมบุญไม่รักษาทำไมธรรมะไม่คุ้มครองนี่ไม่ได้นะ อย่างบางคนเนี่ยขับรถเนี่ยขณะที่ขับรถเนี่ย แทนที่จะมีสติอยู่กับการ ขับรถนะ มีจิตจดจ่ออยู่กับถนนนะ ที่ข้างหน้าเนี่ย ก็ไปนึกถึงเรื่องการ ทอดกฐินทอดผ้าป่าหรือไปขบคิดถึงข้อธรรมบางข้อเช่นปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่ ไอ้การขบคิดธรรมะนี่มันก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะเรียกว่าธรรมวิจยะ แต่ว่าถ้าทำผิดที่ผิดเวลานี่ มันก็เกิดอันตรายขึ้นมาได้ และจะไปโทษว่าเนี่ยทำไม ปฏิบัติธรรมนะจึงเกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้ นอกจากการปฏิบัติให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วนะ ความพอดีก็สำคัญเหมือนกันนะ ความพอดีเนี่ย ความพอดีก็หมายความว่าเนี่ยเช่นความเพียรเนี่ย ความเพียรนี่ถ้ามากไปนี่มันก็ไม่ดีนะโดยเฉพาะในยามที่ จิตฟุ้งซ่านอยู่แล้วเนี่ยคือไปทำความเพียรยิ่งฟุ้งซ่านเข้าไปใหญ่ พระบางรูปนี่ในสมัยพุทธกาลนี่ท่านทำความเพียรมาก แต่ยิ่งทำ นะ ก็ยิ่งนะ เกิดความหงุดหงิดเกิดความคับแค้น อย่างเช่นพระโสนานี่ เดินจงกรมจนกระทั่งเท้าแตกเท้าแตกก็ยังไม่เลิกเดิน จะต้องคลานก็ยอม แต่ว่าก็ไม่เกิดผล จนท้อเนี่ยอยากจะสึก จนพระพุทธเจ้านี่ต้องมาปรากฏแล้วก็สอนให้ท่าน รู้จักวางใจให้พอดีพอดีด้วยการยกอุปมาพิณสามสาย พระโสณะนี่ท่านเป็นนักดีดพิณนี่ท่านก็ เข้าใจนะว่าเนี่ย พิณเนี่ยถ้ามัน ดีถ้ามันขึงให้ตึงไปก็ไม่เพราะ ถ้าขึงหย่อนไปก็ไม่เพราะต้องขึงพอดีพอดี อันนี้พระเจ้าต้องการ สอนว่าเนี่ยให้ทำความเพียรแต่พอดี เพราะว่าถ้าทำความเพียรมากไปมันก็ฟุ้งซ่าน แต่คำสอนแบบนี้นี่ก็เฉพาะบางคนนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ย ความเพียรเนี่ยมันไม่ใช่มากไปนะมันหย่อน หรือน้อยไปมากกว่า ในกรณีแบบนี้ก็ต้องเพิ่มความเพียรให้มากขึ้น นะไม่ใช่ ลดให้น้อยลง ในกรณีพระโสนานี่พอท่านทำความเพียรพอดี ท่านก็บรรลุธรรมได้ในที่สุด ความพอดีเนี่ยนะ อันนี้เรียกว่า ไม่ใช่ทางสายกลางนะ แต่เรียกว่าความพอดีวิริยะสมตา วิริยะสมตาคือความเพียรแต่พอดี ไม่ใช่ทางสายกลางทางสายกลางนี่ก็อีกอันหนึ่ง ในปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ นอกจากจะเข้าใจความหมายว่ามันคืออะไร เราก็ต้องรู้จักจุดมุ่งหมายของธรรมะแต่ละข้อหรือการปฏิบัติแต่ละอย่าง แล้วก็ทำให้ถูกที่ถูกเวลา รวมทั้ง รู้จักความพอดี โดยเพราะ การใช้ความเพียร หรือแม้แต่ศรัทธา สมาธิปัญญาพวกนี้ก็ต้องพอดีนะ ศรัทธามากไปก็งมงายปัญญามากไป ไม่มีศรัทธามาหน่วงมา มาถ่วง หรือมาคานก็อาจทำให้ เป็นพวกที่ถือดี เป็นพวกที่ไม่ยอมลงให้ใคร การปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้า และที่สำคัญคือว่าการปฏิบัติเนี่ยนะ สนามของการปฏิบัติที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่ที่บ้านมันไม่ใช่ที่วัด มันไม่ใช่ ที่ไหนนะ แต่ว่ามันอยู่ในทุกที่เลย โดยเพราะเวลา ทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าเราทำงานทำการ เราก็ให้รู้ว่านั่นน่ะ เราปฏิบัติธรรมแล้วตอนนั้นหรือเรามีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมแล้วในตอนนั้น เราต้องเจออะไรด้วยเนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะเจอ อนิถารมณ์อนิถารมณ์ก็คือ เหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนารูปรสกลิ่นเสียงที่ไม่น่าพอใจ แดดร้อนอากาศหนาว หรือว่าเจอเสียงบ่นคำติฉินนินทา เจอคนที่ทำอะไรไม่ถูกใจพวกนี้เนี่ยเรียกว่าอนิถารมณ์ หรือว่าสิ่งที่กระทบ นั่นแหละคือเวลา ที่ จำเป็นต้องปฏิบัติธรรม นั่นคือโอกาสสำคัญในการปฏิบัติธรรม นะไม่ใช่เวลานั่งหลับตาไม่ใช่เวลาเดินจงกรม นะ แต่มันคือตอนที่ เราเจอสิ่งต่างๆในชีวิตจริงในเวลาที่เราออกจากลานจงกรมในเวลาที่เราออกจาก สถานปฏิบัติธรรม หลายคนไม่เข้าใจนะ ไปคิดว่าปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติธรรมในวัด แต่พอกลับไปถึงบ้านนะ มองข้ามนะว่านี่แหละคือช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรม เพราะนั้นเนี่ยตอนที่อยู่วัดตอนที่อยู่คอร์สโอ้จิตใจสงบ แต่พอกลับไปที่บ้าน นะ เจอ คนในบ้านพูดเสียงดัง หรือว่าเขาทำอะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจ หรือว่าไม่ถูกต้อง ก็เกิดความไม่พอใจเกิดความหงุดหงิด นะ มีการบ่นมีการต่อว่า มีพ่อแม่มีหลายคนนะ หลายครอบครัวนี่เขาตั้งข้อสังเกตนะว่าเนี่ย เวลาแม่เนี่ยไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยกลับมาทีไรเนี่ยเตรียมเตรียมงานเข้าได้เลยนะ เพราะว่าแม่นี่จะบ่นโน่นบ่นนี่หนักกว่าปกติ นะ พ่อก็เหมือนกันนะ บางครอบครัวก็บอกเนี่ยตอนที่พ่อไม่ไปไม่ไปเข้าคอร์สนี่พ่อก็ได้แต่บ่นนะแต่พอกลับจากคอร์สมานี่ ไม่ได้บ่นนะแต่เทศเลยนะ เทศคือเทศยาว นั่นถึงเป็นอย่างเป็นอย่างนั้นนะปฏิบัติธรรมเนี่ยได้ทำให้คนรอบตัวเขาสงบ เขาเย็นเขาสบาย นะแต่นี่ ปฏิบัติธรรมเสร็จนี่คนที่อยู่รอบตัวนี่กลับรู้สึกรุ่มร้อน อันนี้เพราะคนที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้ตระหนักว่า ไอ้เวลาที่จะต้องปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษนั่นก็คือ ตอนที่เจอสิ่งกระทบตอนที่อยู่ ท่ามกลางผู้คนเพราะว่าเมื่ออยู่กับผู้คนมันก็จะมีอะไรมากระทบกระทั่งได้ง่าย เวลาปฏิบัติธรรมนี่คือเวลานี้นะเวลาเจอสิ่งกระทบ เวลาเจออนิถารมณ์ นะต้องเตือนตนอยู่เสมอ และเพราะเหตุนั้นเนี่ยนะ เวลาต้อง ถ้าใครต้องการจะปฏิบัติธรรม มากๆเนี่ย ก็ให้ถือว่าเนี่ยไอ้ช่วงเวลาเนี่ยที่เจอผู้คน นะหรือว่าต้องทำงานทำการนี่แหละ คือเวลาที่เราต้องเตรียมพร้อมที่จะเอาธรรมะนี้มาใช้รับมือ กับสิ่งต่างๆที่มากระทบ เพื่อรักษาใจเนี่ยไม่ให้กระเทือนไปด้วย สมัย ตอนที่ อาตมาไปปฏิบัติอยู่ที่วัดสนามในใหม่ๆเนี่ย ทีแรกก็ไม่ค่อยได้ สนใจปฏิบัติจริงจังนะแต่ตอนหลังทำไปทำไปนี่โอ้มันจริงจังมาก จริงจังจนกระทั่งเรียกว่า จะไม่ยอมปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ในความหมายที่ว่าเดินจงกรมสร้างจังหวะนะ ไปเข้าใจแบบนั้นนะว่าปฏิบัติธรรมคือเดินจงกรมสร้างจังหวะ นะ ก็ทำทั้งวันเลยนะ ทำแบบหน้าดำคล่ำเคร่งเลยก็ว่าได้ วันหนึ่งมี วันหนึ่งโยมพ่อโยมแม่มาเห็นไกลๆเลยนะเดินมาที่ เห็นที่ทางเข้าวัด พอเห็นโยมพ่อโยมแม่เนี่ยมาที่วัดเนี่ยนะไม่พอใจขึ้นมาทันทีเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่า เห็นว่าท่านจะมาขัดขวางการปฏิบัติธรรมของเรา เพราะถ้าท่านมาเนี่ย เราก็ต้องหยุดนะการเดินจงกรมต้องไป ต้อนรับไปสนทนากับท่าน รู้สึกขัดใจมากเลยนะว่าเสียเวลาปฏิบัติต้องมาคุยกับโยมพ่อโยมแม่ หารู้ไหมว่า คุยกับโยมพ่อโยมแม่ก็ปฏิบัติได้ ไม่ใช่ว่า ปฏิบัตินี่มันต้องเดินจงกรมสร้างจังหวะแม้ไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้สร้างจังหวะ แต่ขณะที่สนทนากับท่านนะ มันก็ปฏิบัติได้ก็คือการเจริญสตินะคุยกับท่านอย่างมีสติ นะ อยู่กับ อยู่กับท่านด้วยใจที่เต็มร้อยนะไม่ใช่ว่าใจนี่ไปพะวงถึง การ กลับไปเดินจงกรม นะแล้วก็คอย เร่งในใจว่าให้ท่านนะกลับไปไปไวนะเมื่อไหร่จะเลิกคุยสักทีนะ ฉันจะได้ไปปฏิบัติธรรมต่อท่านนี้นะ แสดงว่าไม่เข้าใจการปฏิบัตินะ นะปฏิบัติธรรมเนี่ยว่าการเจริญสตินี่มันทำได้ทุกที่ทุกเวลา นะโดยเฉพาะเวลาเกี่ยวข้องกับผู้คนเวลาเกี่ยวข้องกับงานการ นะ ยิ่งเจออะไรที่มากระทบ แรงๆด้วยแล้วเนี่ยนั่นแหละ คือเวลาสำหรับการปฏิบัติ ถ้าว่าเจอสิ่งที่มากระทบแล้ว หรือเจออนิถารมณ์แล้วจิตใจเกิดความหงุดหงิดไม่พอใจนั่นนั่นแสดงว่าไม่ได้ปฏิบัติแล้ว นั่นแสดงว่าสอบตกแล้ว นะ ให้เราเข้าใจนะว่าเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย ถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือ การที่เรารักษาใจให้ปกติได้ ไม่ว่าทำอะไรหรือเจออะไรก็ตาม ชีวิตเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็มีแค่สองอย่างนะส่วนใหญ่คือทำกับเจอทำนั่นทำนี่กับเจอนั่นเจอนี่ ขณะที่เราทำอะไรก็ตามเราทำอย่างมีสติใจเราสงบ ไม่หงุดหงิด นะแม้งานจะมีปัญหาแต่ว่าใจไม่มีปัญหาแม้งานจะล้มเหลวแต่ว่าใจไม่ล้มเหลว เจออะไรนะไม่ว่า รูปรสกลิ่นเสียงมากระทบ นะหรือว่าเหตุการณ์ที่เป็นอนิถารมณ์มา เกิดขึ้นนะแต่เราใจก็ไม่กระเทือนเพราะรักษาไว้ได้รักษาใจไว้ได้ นี่แหละคือการปฏิบัตินะที่แท้เลย อ้าวคำนี้พูดเท่านี้